สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ไอรินวาดรูปให้ทุกคนดูแล้วนะคะ เป็นแบบสมุดคอน Master Art นะคะ เปิดมาหน้าแรกคือหน้านี้นะคะ อันนี้ไอรินฝึกทำเฉยๆค่ะ หน้าต่อไปอลังการมาก นี่ อันนี้นะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นผู้1 2 3ค่ะ
เป็นอะไรนะคะ
เป็นผู้ค่ะ
เป็นพลุอ๋อค่ะ
ตอนนี้เป็นรูปอะไรนะคะ
รูปอะไรล่ะคะ
พระจันทร์เนาะดวงดาวแบบแล้วก็มีดวงดาวสีเหลืองแล้วก็แบบสีขาวสีเขียวอ่อนหน่อยอ่ะ แล้วก็ไปดวงพระจันทร์แบบนี้สวยมาก แล้วก็ตรงนี้ไร้สีค่ะ อันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ตรงนี้มันจะเหมือนเป็นพลุที่มันเป็นแบบนั้นแทนแล้วให้จุดค่ะ มันก็จะตั้งแบบนี้ค่ะ ตรงนี้เป็นแบบ ก้อนเมฆ แบบนี้แล้วตอนนี้ ให้ทายเป็นอะไร
เป็นอะไรคะ
ผลไม้ที่หล่นจากต้นนี้ไง แล้วตอนนี้มัน ใครสายตาดีนะจะเห็นว่า หนูอ่ะพยายามใส่สีม่วงตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้ตัวเนี้ยประมาณแบบไล่สีอะลงมา แบบใช้อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรอะไม้บรรทัด รูดสี ตอนนี้ก็ใช้ไม้บรรทัดนะ อันเนี้ยตอน แค่ระบายสีลงไปตามไม้บรรทัดแล้วก็ ให้มาใช้ไม้บรรทัดอะกรีดลงมาก็ได้เลย แบบเหมือนแบบน้ำตกลงมาย้อยแบบสีลงมาแบบ สวยมาก แล้วนี่เรามีตัวแบบ พี่เพื่อนลืมไว้ก็เลยทำตาม แต่ว่าตอนแรกอะมันประมาณเนี้ยเลยเป๊ะ แล้วก็เลยคิดว่าเอ้ยเอาดาวสีขาวสีเหลืองอะไรวะ วาดพลุดีกว่าไหมวาดอันไหนดีกว่าไหมเพิ่มอะไรแบบนี้ไหม อันที่คิดได้อันแรกคือนี้อันสุดท้ายคือนี้
เอาเปิดหน้าแรกให้ดูหน่อยค่ะวาดรูปคนอะค่ะ
หน้าแรกเปิดไว้แล้วให้ดูแล้ว หน้าแรกอาจจะบอก
อันนี้วาดรูปใครคะเนี่ย
วาดรูปนาสาค่ะนี่อันนี้ก็แบบรูปธรรมดาไปเลยแต่ว่าตอนนี้ทำยากไม่อันนี้คือใครก็ทำได้ คิดว่าใช้แบบ ผู้กันสลัดใช่ปะไม่ใช่ นี่ ไม่ใช่นะ มันเขาเรียกว่าไงอ่ะเอาใช้กระดาษทิชชู่อ่ะมาจุ่มแล้วก็มาแปะให้มันเป็นแบบนี้แล้วก็ใส่สีเข้าไป
อ๋อกระดาษเช็ดชู่จุ่มจุ่มสีแล้วก็มาจิ้มเหรอคะ
ใช่ค่ะทุกคนอยากรู้เคล็ดลับไหม อยากได้ดาวแบบจุดๆจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม เราจะใช้พู่กันสองอันมาสะบัดนี้ อีกอันนึงจะทำแบบนี้
อ๋อใช้ผู้กันเคาะเหรอคะ
ใช่ค่ะพู่กันเคาะ
เคาะสีลง
ใช่ค่ะมันจะเป็นเม็ดค่ะแต่ว่าถ้าสมมุติอยากได้เป็นแบบเส้นเส้น เส้นเหมือนดาวแบบนี้ค่ะแบบนี้เลยนี่ ถ้าแบบนี้ให้ใช้ ให้จับแบบนี้แล้วให้ต้นผู้กันให้ต้นหัวพู่กันนะคะ อยู่ตรงนิ้วโป้งตัวนี้ของเราแล้วก็ให้เราเอาแบบงอลงแล้วก็ให้มันไปข้างหน้ามันก็จะปลิวไปค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราจะบอก นี่หนูจะบอกนะคะ สมุด Butter Art เนี่ยค่ะหนูเจออยู่ใน หนูไปซื้ออยู่ใน Mr. DIY ค่ะ นี่จะให้ดูเนื้อมัน ดูชัดๆมันเหมือนมีลายเส้นใช่ไหม
ค่ะ
แต่ว่ามันระบายเวลาระบายจะให้ดูหน้าแรกหน้าแรกแบบมันชัดกว่า ร่นสีเยอะเกินอ่ะ หน้าแรกอ่ะดูเขาดู มันจะมีความ texture กระดาษอยู่ข้างในดูแบบนี้อ่ะ งั้นลองดูตรงนี้อยู่ค่ะแชมพูตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะว่าเราเป็นชั้นๆแล้วมันจะสวยงาม ถ้าสมมติพี่ใส่ตัวนี้เพิ่ม จะสวยมาก แต่ว่าอันนี้สีหมดไปก่อน บาทแล้วนี้แม่ฉันเติมนะไม่ใช่ฉันเติมนะ
ก็เติมแต่งให้มันนิดนึงให้มันเต็มปากไงคะมันทาลิปสติกให้มันเต็มปากนะคะ
โอ้ยปกติเธอทาปากไหมหรอ ทาไหมหรอ ทาปากแบบนี้เอาไม่เป็นไรทุกคนอยากบอกอยากแบบอยากรีวิวสมุด Master Art นะคะ สามารถใช้สีน้ำสีเทียน หรือสีไม้ได้นะคะ สีที่เราใช้ได้ก็คือสี เลนาซอนหรือเปล่าน่าจะเลนาซอนนะคะ แล้วก็สีของ Master Art เลยค่ะเป็นแบบแท่นๆหรือว่าจะแบบแท่นหรือแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่จะเป็นแบบนี้กับแบบแท่นเดี๋ยวแต่ว่าหนูซื้อตัวนี้มานะอันนี้สี Master Art แบบนี้ก็มีนะ
อันนี้เป็นสีอะไรคะ
เป็นสีเทียน
สีเทียน
อันนี้เป็นสีอะไรนะ
สีเทียนเหมือนกันค่ะ
ฮะแต่ว่าอันนี้มันเป็นแบบหนึ่งอันนี้ก็แบบหนึ่งนะ
ค่ะค่ะ
สีเทียนแบบนี้มันจะเหมือน มันจะให้เด็กอะค่ะระบายมันไม่หักง่าย
สีเทียนน่ะเหรอคะให้เด็กระบาย
ใช่ไว้ระบายแบบนี้ ระบายแบบนี้ให้ไว้ประมาณเติมสี
โอเค
อันนี้นะคะไว้ทำแบบนี้เลยนี่ แบบนี้
น้องลินชอบศิลปะไหมคะ
เตอร์อาร์ต
น้องลิน
100%
น้องลินชอบศิลปะไหมคะงานศิลปะชอบไหมคะ
ชอบค่ะ ลาย ลัน ลายหลั่นพื้นนี่ เขาบอกมาเลยลายหลั่นพื้นมีจริง
โอเค บ๊ายบายเพื่อนๆก่อนค่ะ
โอ้บายบายฝากสมุดหรือว่าขอทุกอย่างในมาสเตอร์อาร์ตด้วยนะคะ บ๊ายบาย